สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับ
<laughs> มื้อนี้ได้ยังกะ
มื้อนี้ได้อั่น ตำ
ตำกุ้งสด
ตำ
กับ
ตำบักหุ่งกุ้งสดแล้วก็ปีกไก่แช่น้ำปลาครับ
ทอดน้ำปลา
ทอดน้ำปลา
ทอดน้ำปลาวะ
มาครับแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้
อ๋อ
มาเฟรมลุย
มันบ่แม่นกุ้งแช่น้ำปลาเลยมันปีกไก่แช่น้ำปลา
<laughs> หัวหัวคือว่าผิด สาหร่ายกับกุ้ง
สิตำกุ้งสดกุ้งสุกให้เด้อค่ะบ่เอาอยากกินตำกุ้งสดพะนะ
อืม
นี่
ไอเฟรมยักษ์กุ้งสด
อืม สาหร่ายอยู่ข้างล่าง ปีกไก่
แม่บ่ได้ชิมเลยแม่ทอด
แม่บ่ได้ชิมบ่
จักนัวจักเค็ม
แซ่บอยู่
แซ่บครับ
ส้มตำก็แซ่บ
พริกหวาน
อืมไก่นุ่มจัง
นุ่ม
อืม
เข้ากันมาก
ครับ แม่นิ่มจัดให้
กินแซ่บๆสองพ่อลูก
หืมไก่
แล้วยังกินบ่เบิดอยู่
เหรอ
เข้มห่วงกุ้งอยู่เป็นห่วงกุ้งอยู่
แซ่บกุ้ง บ่ได้กินโดนละ กุ้งสด
เข้มบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปไงไปโรงเรียน
อืม
อืม ถ่ายคลิปก็อยากให้นั่งเฝ้าค่ะพี่น้อง ย้านผีหลอกรึใดบุ
พูดอยู่นั่นล่ะ
เว้าบ่เก่งเนาะ เห็นเว้าบ่เก่งมีแต่กินอย่างเดียวเด้อ
เฮ็ดให้แล้วให้นั่งเฝ้าอีกต่างหาก หรือว่าเฝ้าลูกไปโรงเรียน
ตำบักหุ่ง
รถแม่นวล
นัวมันอ่ะ
ไอ้สีสันพริกอาจจะเผ็ดแซ่บเนาะ เป็นคือจั่งเผ็ดหลายจั่งซี้นะ แต่ว่าเราเอาพริก อั่น จินดาเม็ดใหญ่ที่มันเผ็ดน้อยไหมค่ะ เอามาตำ แต่ว่ามัน
สี่
แล้วค่อยเผ็ด
แม่น
ตำเอาสีสันมัน แต่ว่ามันบ่ได้เผ็ดแรงขนาดนั้น
พอดี
สีมันสดดี
จินดา พริกจินดาเม็ดใหญ่ สั่งมาแต่ อั่น หม้องเขาเจ้าปลูกพริกหลายหลายน่ะ แถวศรีสะเกษ
สาหร่ายอันสุดท้าย กุ้งเบิดแล้วบ่
แต่ว่าทางร้อยเอ็ดบ่ใครได้ปลูกเนาะ
อืม
ให้บ่เห็นปลูก
เฮ็ดแต่อ้อย <laughs> ปลูกแต่อ้อยแต่ข้าว
อืม ปลูกบ่ขึ้นหรือจั่งใดบุมันแบบใด
ขึ้นคือกันเบิดนั่นล่ะ เช็ดปาก
ครับ อืม ออมยัง
อืมไก่นี่แซ่บจังวะนัวกำลังพอดีเลยไก่เนาะเต็ม
ครับ
อ่า ชายสองคนผักบ่ค่อยกินเลย
<laughs> อืม
อืม ไก่แซ่บ
อืมสดน้ำเพิ่ม
ทั้งวันอืม
ไรมันนั่ง
ฟุ้งบินต่ำบุนี่นะ <laughs>
สู้ชีวิต
อืม <laughs>
แล้วจั่งใดก็บ่ไป
คันเป็นพวกปลาหมึกแล้วแห้งคักเนาะ
เปิดไมค์บ่ล่ะเฟรม
บุนี่ เปิดอยู่ <laughs> ลงหน้าลืมล่างได้บางทีก็เดิน <laughs> ต้นทานตะวันอ่อนเฟม
หึ มันก็กินบ่ไหวฮะ ตอนแรกเพิ่นยังหยิบมาอยู่
กินเพลินเลย
อืม อืม
อืมอืม ก็บอกครับ
แต่ว่าคงก็สิบ่ล่ะ
อืม
อืม
แซ่บอยู่แม่นบ่ตำกุ้งสดเด้อ
อยากครับ
นัวอยู่ น้ำปลาแดกแซ่บ
แล้วครับ
อีจังหน่อยกะ เข้าพรรษาแล้วเนาะ แป๊บแป๊บเดียว
ไม่แน่เราต้องเข้า
ลูกยังบอกให้พ่อเขาเลย
ให้พ่อเข้าพรรษาจังติ
เขา
อืม เข้าอยู่
อันนี้อิหยังเนี่ย
กระเทียมโทน กินไหมเนี่ย
ลองกินนะ
อืมหวาน หวานแซ่บ เราไม่เคยหูเลยว่าหวาน
หวานมันดอง
ถ้ามันบ่ดองแล้วมันสิยัก
เผ็ด
ขึ้นแมนขึ้นจมูก ขึ้นดัง
กินแห้งฉุน
อืม
กระเทียมโทน
อืมเจียงเลยมึงเนี่ย ของมาไอเฟรมอืม
อย่างวะ
เนาะสดน้ำกัน
ผักเบิดไปแถบนึงเลย
อืม นะ กระเทียมดองเฟรมเอาบ่
ลองกินดูสิ
อืม
มัน
แซ่บมา
มีประโยชน์อยู่
อืม
เบิดละ
อืม เกียงมือเนี่ย อืม ผู้ใดปิดคลิปมื้อนี้ ไอ้เฟรมเด้จำได้บ่
ครับ
เอา ลองเบิ่งดูแม่
มื้อนี้ก็เบิดแล้วเด้อครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฟรมกับพอดีนำแหน่เด้อครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ